ครับ สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับจะมาพูดถึงข้อเสียของ ท่อ PE นะครับในการทำเป็นท่อ main ในการรดน้ำ ต้นไม้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นทุเรียนหรือว่าอะโวคาโดนะครับ หรือว่าพืชต่างๆนะครับผม ข้อเสียของ ท่อ PE นะครับก็คือ ของผมคือผมไม่ได้เอาฝังดินนะครับผมเอาไว้ลอยบนดินนะครับ ข้อเสียตอนนี้ก็คือ เวลาอากาศร้อนนะครับ ท่อมันจะเก็บความร้อนนะครับ ทำให้น้ำที่อยู่ในท่อนะครับร้อน พอเรา รดน้ำต้นไม้นะครับ น้ำที่ออกมาเป็นน้ำร้อนแล้วก็โดนใบต้นไม้นะครับทำให้ใบไหม้ได้นะครับผม ฉะนั้นเราจึงไม่ควรจะ รดน้ำ นะครับรดน้ำต้นไม้ ช่วง สายๆนะครับตั้งแต่5โมง10โมง5 10โมง11โมงจนถึงประมาณบ่าย2บ่าย3นะครับผมเพราะว่า ท่อ PE นะครับมันร้อนนะครับผม น้ำที่อยู่ในท่อ PE มันร้อนนะครับ นี่คือข้อเสียของเขาแต่ถ้าจำเป็นจริงๆต้องรดนะครับ คือเราต้องเปิดน้ำทิ้งไปก่อนนะครับต้องเปิดน้ำทิ้ง ถ้าเวลาเราเดินปั๊มเสร็จเราต้องไป เปิดปลายสายนะครับ เปิดปลายสายเพื่อจะระบายน้ำที่อยู่ในท่อออกให้หมดเลยนะครับผม จนว่าจะเป็นน้ำใหม่ที่เข้ามานะครับ ไม่งั้นใบ ต้นไม้ของเราไหม้หมดนะครับผม เพราะว่า ของผมก็ เจอไปแล้วนะครับ พอดีผมเข้ามารดน้ำต้นอะโวคาโดแล้วใบมันไหม้นะครับ พอดีผมไม่ได้ไปถ่ายฝั่งต้นอะโวคาโดนะครับพอดีผมมา รดน้ำทุเรียนพอดีนะครับผม นะครับนี่ก็เป็นทุเรียนสัก8 เดือนได้มั้งครับ นะครับ นี่ครับท่อ PE แต่ถ้าจะให้ดีนะครับถ้าไม่อยากให้แบบ ท่อมันร้อนก็คือเราต้อง ขุดหลุมนะครับ ขุดเป็นแนวยาวนะครับเพื่อที่จะ ฝังท่อ PE ลงในดินเลยนะครับผม นะครับ ท่อจะได้ไม่ร้อนนะครับ นี่ครับคือข้อเสียของท่อ PE นะครับ ต้นทุนมันถูกก็จริงนะครับแต่ว่าปัญหามันก็มีเหมือนกันนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือ บางทีใช้นานๆไปถ้าเอาไว้บนดินนานๆไปก็ ท่อ จะเสื่อมสภาพนะครับตามเวลานะครับประมาณสัก4 ปี 5 ปี นะครับท่อก็จะเสื่อมสภาพเราก็ต้องเปลี่ยนใหม่นะครับผม ถ้าจะให้ดีต้องเดินเป็นท่อ PVC ฝังดินไปเลยนะครับเพื่อความชัวร์จะได้ระยะยาวๆนะครับลงทุนครั้งเดียวนะครับ โอเคครับผมเพื่อนๆขอบคุณที่รับชมและติดตามครับสวัสดีครับ